สวัสดีครับ ผมแพทริกนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงแล้วมารีวิวนะครับ เจ้า Toyota GR Yaris คันนี้นะครับ ว่ามันดียังไง มันสเปคของมันมีอะไรบ้าง แล้วผมอยากจะมาให้ความคิดส่วนตัวของผม ที่ผมได้มันมาประมาณ สาม เดือนแล้ว ก็อยากจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันในการใช้งานจริง แล้วก็อะไรที่มันทำให้รถคันนี้พิเศษกว่า Yaris ธรรมดา วันนี้นะครับก็จะมาพูดในคลิปนี้ ก็ทาง Toyota นะครับ ก็ผลิต จี อา ยาริส มาเนี่ย เพื่อแข่งใน ดับเบิลยู อาร์ ซี หรือ World Rally Championship แต่ก่อนที่พวกเขาจะสามารถไปแข่งใน ดับเบิลยู อาร์ ซี ได้เนี่ย พวกเขาจะต้องขายรถคันนี้สู่ตลาดโลก สองหมื่นห้าพัน คัน และทุกๆอย่างก็ได้เป็นตาม plan ของ Toyota จนกระทั่งมันมีไวรัส พวกเขาเลยจะต้อง cancel project นี้และใช้รุ่นเก่าไปก่อน แต่โชคดีของเรา Toyota ได้ขายรถคันนี้ไปในตลาดแล้วเราเลยเห็นมันวิ่งบนถนนในทุกๆวันนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับในไทยอ่ะมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คัน มีโควต้าที่เอาเข้ามาได้ นี่ก็หนึ่งในนั้นเป็นรถ Limited Edition ของทาง Toyota นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงว่า จี อาร์ นี่ก็เหมือนกับเปรียบเทียบถ้าเป็น Benz ก็เป็น เอ เอ็ม จี หรือว่าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็จะเป็น M Audi ก็จะเป็น อาร์ เอส ของ Toyota เองเนี่ยก็จะเป็น จี อาร์ ซึ่งย่อมาจาก Gazoo Racing นะครับ ก็เป็นตัวแรงของ Toyota ทีนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีอย่างที่เราเห็นเลยกระจังหน้าที่ใหญ่มาก คือ Toyota ตามสไตล์ Toyota นะครับ และยิ่งเป็นตัวแรงของมันเนี่ย radiator ข้างหน้าเนี่ยจะใหญ่มาก กระจังตรงเนี้ยจะให้ลมเข้าเยอะมาก และการ manage air flow ของเขาเนี่ย air flow ของเขาก็คือเนี่ยจะเห็นว่าจะมีรูเพื่อเพิ่ม down force และเพื่อเพิ่ม air flow มา cool brake ตรงนี้มาให้ไม่ให้เบรกเย็น แล้วก็ถ้าพูดถึงดีไซน์อย่างอื่นนะครับ กระโปรงหน้าเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะดูที่จะแบบปูดนูนขึ้นมาไม่ได้เหมือน Toyota ธรรมดานะครับ แล้วก็ ด้านข้างรถเขาก็จะมีใส่พวกเป็นแต่งปลอมนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ปลอม <laughs> ใช่ อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ปลอม แต่ว่าถ้าเรามาดูตรงหลังคานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่มากับ Toyota น่าจะไม่เห็นแล้วนะใน Toyota คือหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ อันนี้คาร์บอนไฟเบอร์แท้นะครับ มันจะช่วยเรื่องความแข็งแรงและเรื่อง lightweight ให้ตัวรถเบา ดีไซน์อย่างอื่นที่ผมชอบอีกนะ เปิดประตูมานี่เป็น frameless นะครับ เขาทำเป็น frameless เพราะว่าน่าจะทำให้ตัวรถแข็งขึ้น เพราะว่าคันนี้เนี่ยถูกผลิตมาไม่ได้ผลิตใน โรงงาน Toyota ปกตินะครับ ผลิตที่โรงงานโมโตมาชิ ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกับที่ผลิต Lexus แอล เอฟ เอ ใช้เวลา สิบ เท่ามากกว่า Yaris ธรรมดาเพื่อที่จะผลิตนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใส่ของมาให้เยอะมาก และทำให้รถแข็งแรงมากคันนี้ คือถ้าพูดถึง safety เนี่ย safety กว่า Yaris ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าแชสซีมันก็แข็งกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามาพูดถึงข้างหลังรถนะครับ ฟีเจอร์ที่เราเห็นเนี่ยทาง Toyota แล้วเขาก็จะเพิ่มสปอยเลอร์นี้ แล้วก็เป็น diffuser หลัง เขาเคลมว่ามันจะเพิ่ม downforce อ่ะอีกอย่างหนึ่งฟีเจอร์นี้ที่เราเห็นเลยนะครับชัดๆเลยก็คือไซส์ของตูดมันนี่ อ้วนมาก คือมันโป่งออกมาเยอะกว่ารถธรรมดาถ้าเห็นบนถนนเนี่ยก็รู้เลยว่ามันไม่ธรรมดา เพราะว่าเนี่ยไซส์ตรงเนี้ยปึ๊บมาตรงนี้นี่กว้างมาก อันนี้มันเขาบอกว่าเป็นวัสดุโพลิเมอร์หรืออะไรทุกอย่างนะครับ แต่ว่า <laughs> พลาสติกหรือเปล่า <laughs> อ่าอย่างที่เราเห็นนะครับเบรกคันนี้ค่อนข้างใหญ่มากเลยเป็นเบรกสปอร์ตมากๆแบบว่าดูไซส์นี่จะเต็มเลยแล้วนะเนี่ยแล้วซึ่งผมบอกเลยนะว่าเบรกคันนี้อยู่จริงๆ คือลองไป track แล้วนะเบรกได้ late มาก แล้วก็รู้สึกว่าเบรกเนี้ยค่อนข้างทน แค่นี้ก็เหลือๆสำหรับรถอย่างนี้นะเบรกนี้เขาให้มาเยอะมากจริงๆ เหลือเหลือเลย อ่าอย่างแรกเลยนะครับที่การซื้อรถคันนี้เขาก็จะมีกล่องนี้มาให้ด้วยนี่เป็นกล่องกุญแจ แล้วก็มีโมเดลรถนะครับแล้วบอกสเปครถมี plate นี้ด้วย และอย่างที่สองที่ได้คือเสื้อตัวนี้นะ <laughs> เสื้อตัวนี้เนี่ยมากับรถนะครับเอ fanboy จี อา Yaris <laughs> ก็รถคันนี้เนี่ยมีมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีเท่านั้นก็คือสีของ Gazoo Racing เลย ซึ่งจะมีสีดำสีขาวและสีแดง และแน่นอนครับเป็นสีที่ผมเลือกก็คือสีดำเพราะส่วนตัวเนี่ยชอบรถสีดำมาก แต่สีดำมันเนี้ยถ้าเรามองใกล้ๆนะมันจะเป็นสีดำแบบ metallic อ่ะมันจะไม่ดำสนิทเหมือนกับรถคันอื่นของผมเลยอะไรอย่างงี้นะแต่มันจะเป็นดำ metallic มันจะออกเทาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีที่สวยนะครับ ต่อไปจะมาดูพื้นที่เก็บข้างหลังนะครับ ฟืบอ่าพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะมากเอาจริงๆแล้วมีแผ่นนี้มาจริงถอดได้นะ นี่แบตแบตของ จี อาร์ จะย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับ จะอยู่ข้างหลังนี้เลย แล้วก็จะมีพวกเครื่องมือสำหรับลากอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกที่อุดยางใส่เครื่องปั๊มอะไรอย่างงี้นะ ไปไปปิกนิก ก็นั่งได้
แล้วนั่งเข้าไปแล้วปิดได้
อ๋อได้ เราจะมาลองนะครับว่า อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเค bye bye
เอาเบิ้ง โอ้ยเจ็บ
โอเค Patrick โอเค
เข้าติด เออ หนึ่งสองสาม อ่าพูดถึงข้างใน นี่แล้วก็เห็นว่ามีพวงมาลัยเป็นทรงกลม มีโลโก้ จี อา ร์ ตรงนี้หน้าจอแน่นอนเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็น manual หก speed นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนโหมด กดตรงกลางจะเป็น normal ไปทางซ้ายเป็น sport แล้วก็ดันไปทางขวาเป็น track นะครับ นี่แล้วก็เห็นว่า มีแป้น สาม อันนะครับ แน่นอนเกียร์ manual แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีโลโก้ จี อาร์ และเขียนว่า ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ World Rally Championship Developed for เอฟ ไอ เอ World Rally Championship นะครับ นี่จะมีป้ายตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม สาม อัน อันนี้เป็นระบบ ไอ เอ็ม ที คือถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะ Auto Rev Match ให้ มันจะช่วยเวลาเราปิด Down Shift หรือว่า Up Shift อะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเข้าเกียร์ smooth ขึ้น เป็นระบบที่ฉลาดมากๆ อันนี้จะเป็นการปิด traction control นะครับ กด สอง วิมันจะเป็น expert mode ถ้ากดค้าง ห้า วิมันจะปิดหมดเลย ก็คือปิดทุกอย่างหมด อันนี้เป็น Auto Start Stop นะครับ ก็กดอันนี้สมมุติเวลารถเราขับมาติดไฟแดง มันก็จะ Auto Start Stop ให้ มันจะหยุดเครื่องให้ ปุ่ม Start นะครับ Start Stop อันนี้คือหน้าปัดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็น analog มาก มันจะเป็นแบบเข็มนะครับ แล้วมีหน้าจออยู่ตรงกลาง จริงๆ มันจะแสดงผลอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นแบบพวก boost หรือว่าวัดค่าลมยาง หรือว่าแสดงผลถึงพวกเข็มน้ำมัน น้ำมันเครื่องอุณหภูมิ หม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ สามารถดูได้ พวงมาลัยก็จะเป็น multi function นะครับ นี่มี voice command รับโทรศัพท์วางสายอะไรอย่างนี้ cruise control และนี่จะเป็น lane keeping assist นะครับ คือสมมติว่ารถเราไปทางซ้ายหรือทางขวาเกินไปคร่อมเลนมันก็จะมีระบบอันนี้ช่วยป้องกันไม่ให้รถเราเกิดว่ากรณีเกิดมีคนหลับใน หรือว่าอะไรจะไม่ตกข้างทางอะไรอย่างนี้นะครับ เบาะนี่สวยมากๆ เป็นเบาะโลโก้ จี อาร์ นะครับ เป็นหนัง Alcantara ด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่เป็นเกะ นั่งข้างหลังรถนี่ ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบนะ นี่ดู เอ่อก็ติด ถ้าเกิดจะแรลลี่จริงๆก็คอหักอะ <laughs> คือตรงนี้นี่คือหลังคามัน slope มามาก แล้วถามว่านี่ยังไม่ปรับเบาะกลับมานะ ถ้าต้องปรับข้างหลังนี่เป็นไปไม่ได้แล้วนะ คนข้างหน้าจะขับอย่างนี้นะ ต้องต้องปรับข้างหลังมาอีก แต่ถ้าผมย้ายมาฝั่งนี้นะ เออ <laughs> โอ้โห แคบมากคนกลัวที่แคบนี่ตายนะ คือเอาจริงข้างหลังเนี่ยอาจจะให้เด็กนั่งหรืออะไรอย่างงี้นะ ถ้าผมสูงร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย นั่งน่าจะไม่ work เท่าไหร่ ก็นั่งไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะ แต่ถ้าซิ่งไม่ไหวเนี่ย Toyota จี อา ยาริส มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร สาม สูบเทอร์โบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีระบบ จี อาร์ โฟร์ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม เครื่องยนต์มีแรงม้าอยู่ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยทำเวลาได้ ห้าจุดสอง วิ และ top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Toyota GR Yaris คันนี้มีราคาที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันแพงมากสำหรับ Yaris คันหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่แพงเลยถ้าเราเทียบกับ Hot Hatch ยี่ห้ออื่น อย่างเช่น Mini จี พี Honda Civic Type R Mercedes-Benz เอ สามสิบห้า พวกนั้นมีราคาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท และเท่าที่เราเห็นนะรถคันนี้เนี่ย badge GR เยอะมาก เราจะมานับกันดูว่ามี badge GR อย่างเงี้ยทั้งรอบคันเนี่ยมีกี่อันนะครับอ่ะโอเค จุดแรกนะครับคือข้างหลัง หนึ่ง จุดเป็นโลโก้ GR หนึ่ง แล้วก็เบรกคาลิปเปอร์อีก สี่ ข้างรวมกันเป็น ห้า ด้านข้างอีก สอง อันกลายเป็น เจ็ด ข้างหน้ากระจังหน้าเป็น แปด เครื่องยนต์เป็น เก้า แล้วก็มีตรงหัวเบาะสองข้างเป็น สิบเอ็ด ปุ่ม Start Stop สิบสอง ตรงพวงมาลัยเป็น สิบสาม ตรงพรมสองข้างเป็น สิบห้า แล้วข้างหลังพรมข้างหลังมี สิบหก แล้วก็ตรงเข็มน้ำมันเป็น สิบเจ็ด หน้าจอตรงข้างหน้าคนขับเป็น สิบแปด แล้วก็ตรงจอ display จอวิทยุอีก หนึ่ง จุดเป็น สิบเก้า แล้วก็มีตรงกุญแจรถอีกเป็น ยี่สิบ นี่คือเท่าที่ผมนับได้ประมาณ ยี่สิบ จุด อ่าตอนนี้เราก็ออกมาลองขับดูแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยขับเป็นยังไง feeling เป็นยังไง อย่างแรกเลยก็คือพอเราขึ้นมาบนรถเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่าที่นั่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเบาะตรงนี้นี่ปรับเตี้ยสุดแล้วนะ จริงๆอ่ะสำหรับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่บางคนเห็นในรีวิวบางที่นะบอกว่าเบาะมันสูงไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็โอเคนะนั่งสบายรัดตัวดี เวลาโยนโค้งหรือโยนอะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเกาะตัวไม่อยู่นะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเป็นไงอยู่ ไหนถามคนนั่งถามคนนั่งบ้าง อยากอยากรู้อ่ะความคิดแบบว่าอ่ะเป็นคนนั่งเนี่ยเบาะอันนี้เป็นไง
อืม ก็เป็นคนนั่งนะคะจริงๆเป็นคนตัวเล็กเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นเบาะอย่างเงี้ยมันจะรู้สึก safe ใช่ปะ
อืมอืมมันก็
เวลาแบบถ้ามีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแต่เบาะก็โอเคนะสบายแล้วมันก็ ยังไงอ่ะมันไม่ได้สูงหรือว่าเตี้ยจนเกินไป
อ่า
ขามันแบบพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ถือว่าพอดี ก็ไม่ได้มีว่ามีปัญหาจริงๆแต่มันเตี้ยกว่านี้ได้นิดนึงก็จะดีนะมันก็ยังไม่ perfect แหละ จริงๆแล้วมันก็อยากให้มันเตี้ยกว่านี้นิดนึงทำให้มีแบบอารมณ์สปอร์ตมากกว่านี้
อืม
อย่างที่สองที่จะพูดถึงนะ พอขึ้นมาก็รู้เลยว่าแน่นอนคันนี้เป็นเกียร์ manual แล้วซึ่งเกียร์เนี่ยเกียร์ ratio มันค่อนข้างต่ำเราต้องเปลี่ยนเกียร์เร็วมากเลย เท่ากับว่าเราเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยวืบหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้เราผมรู้สึกนะรถคันนี้ออกตัวเร็วมาก คือรู้สึกว่า แรงมันมา คันนี้มัน สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าใช่ไหม จะบอกว่าด้วยน้ำหนักด้วยแหละ น้ำหนักที่เบา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ตันตันสองตันสามประมาณเนี้ยถือว่าเบา แต่พอเหยียบไปถึงประมาณผมรู้สึกนะ ประมาณเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ย รู้สึกว่าแรงเริ่ม fade ละ เพราะรู้สึกว่าน่าจะจูนมาเพื่อแบบว่าออกตัวเร็วเหมือนรถแรลลี่อะไรอย่างงี้นะ top speed คันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เขาก็จะล็อกไว้เท่านั้น เรื่องเสียงคันนี้เนี่ย คือเสียงมันไม่ค่อยมีจริงๆแล้วนะ เสียงเสียงแบบเงียบมาก
ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน
<laughs> ไม่ดีเลย <laughs> คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ชอบรถที่มีเสียงเครื่อง เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องคันนี้นะเครื่องมันเล็ก หนึ่งจุดหก เทอร์โบ เป็นเครื่อง สาม สูบเอง แล้วด้วยกฎหมาย restriction ในการปล่อย emission ออกมาเนี่ย ปล่อยค่าไอเสียออกมาเนี่ยมันมีมันมีกฎหมายของมัน ตอนนี้รถรุ่นใหม่ๆก็เลยไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมี cat ที่เซลล์มันค่อนข้างเยอะ แบบว่ากรองไอเสียออกมาเยอะ พูดถึงตอนขับเนี่ย เสียงในรถมี ไม่เชื่อเดี๋ยวขับให้ดูนะปึ๊บ
โอ้ย <laughs> อีกแล้ว
เสียงมันก็มี เสียงในรถเนี่ยก็มีเสียงเข้ามาในรถ จริงๆแล้วเหตุผลเนี่ย เพราะว่า Toyota เนี่ยเขาได้ amplify เสียงเนี่ยออกทางลำโพงด้วย คือเสียงเครื่องยนต์จริงนะ แต่ว่าให้มันออกลำโพงออกมา
เนี่ยเหรอ
ทำให้ใช่ก็ไม่พวกลำโพงเนี่ยในรถเนี่ยแหละทำให้เราได้ยินมากขึ้น
ตรงเนี้ยเหรอ
ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าก็แก้ปัญหาโอเค ในเมื่ออ่ะเขาไม่ให้ออกมาเสียงดังก็อ่ะอยากให้คนขับขับสนุกก็นี่แหละ มันกันอยู่ในรถ <laughs> คนข้างนอกก็ไม่หนวกหูโอเค จริงๆแล้วชอบที่มันมาจากเครื่องยนต์จากท่อจริงๆนะจะดีกว่านี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะ รถคันนี้เป็นระบบ จี อาร์ โฟร์ เป็นรุ่นแรกเลยนะที่ Toyota ได้ใส่ระบบ จี อาร์ โฟร์ นี้เข้ามา ซึ่งมันจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Toyota รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งคันนี้ จี อาร์ โฟร์ มันสามารถกระจายแรงไปแต่ละล้อเนี่ยต่างกันไปอยู่ที่โหมดเราอยู่นะครับ สมมุติว่าผมอยู่ในโหมดอ่ะ normal normal เนี่ยก็จะกระจายแรงไปข้างหน้า หกสิบ ข้างหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้างหน้าเนี่ยจะเยอะกว่าข้างหลัง แต่เมื่อพอเราเปลี่ยนโหมดตรงเนี้ยปุ๊บ บิดปิดไปสปอร์ตปุ๊บ ตอนเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนละ ตอนนี้จะกลายเป็นว่าข้างหน้า สามสิบ ข้างหลัง เจ็ดสิบ เท่ากับว่าท้ายเนี่ยจะมีอาการท้ายออกมากขึ้นทำให้ขับและสปอร์ตมากขึ้นเวลาเข้าโค้งเลย อาการ oversteer หรืออะไรเงี้ยจะเยอะมากขึ้น แล้วก็ถ้าเราจะวิ่งใน track จะมี track mode นะครับ บิดไปทางขวาปุ๊บ มันก็จะเป็นโหมด track หน้าจอก็จะเปลี่ยนนิดนึง พอเราปรับเป็นโหมด track แล้วเนี่ย มันจะกระจายแรงเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ข้างหน้า ห้าสิบ ข้างหลัง ห้าสิบ ทำให้เหมือนกับ old school แบบแบบพวกรถแรลลี่เลยแบบว่าที่เป็นรถขับสี่เต็มที่เลย ก็คือเวลาเราวิ่งในสนามหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ออก exit corner หรือว่าออกจากโค้งเนี่ยได้เร็ว เขาเลยกระจายแรง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ความคิดส่วนตัวของผมนะ เกี่ยวกับรถคันนี้นะ ช่วงล่างอ่ะค่อนข้างดีมากเลย เขาเซ็ตมาดีจริงๆ คือถามว่าแข็งไหมกระด้างไหมก็ไม่รู้สึกว่าไม่กระด้างกระด้างไม่อยู่
ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันแข็งมากกว่าแข็งในแบบที่นี้ก็คือเหมือนมันดูปลอดภัย แล้วมันก็แบบไม่ได้แบบโยกโยกอะเวลาเข้าโค้งคือมันเหมือนล้อมันติดอยู่กับถนนเลยอะเออรู้สึกแบบมั่นใจนะ
มั่นใจฮะ คนนั่งมั่นใจคนขับอ่ะ
เออ
คนขับไม่มั่นใจ <laughs> มันไม่มีอาการเรือ ไม่มีการ body มันไม่ค่อยแบบ
อืมใช่ใช่
ไม่มี body roll ไม่ค่อยเยอะ มันค่อนข้างที่จะ ติดอยู่กับพื้นอ่ะ ช่วงล่างเนี่ยทำมาดีมาก จนรู้สึกไม่อยากจะไปเปลี่ยนมาแล้วอ่ะ ถ้าจะไปแต่งอะไรมานะ เปลี่ยนโช้คแบบให้มันเตี้ยลงอะไรนะ กลัวว่ามันจะไม่ดีเท่านี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างที่ชอบคือเกียร์ รู้สึกว่าเวลาเข้าเนี่ยมันฟินมากเลยแบบเวลา change อะไรอย่างเงี้ยปึ๊บ อ่ะเข้า ไอ เอ็ม ที เวลาเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์อะไรอย่างเงี้ย อ่า ลงไปห้า ลงไปสี่ ลงไปสามคือของมันดีอ่ะ รู้สึกว่าแบบ มันแน่นน่ะ พูดไม่ถูกนะ แต่ว่า ในบรรดารถเกียร์ manual ตอนนี้เนี่ย อันนี้ใช้ได้เลยอะ ถามว่า feeling ของคลัตช์ข้างล่างเนี่ย รู้สึกว่าเหยียบ ก็ไม่แข็งมาก ถือว่าพอดีทำให้ขับสนุก แต่ว่าถ้าถามว่าคนที่อาจจะเลี้ยงคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ให้รถดับนะ มันก็อาจจะยากนิดนึงเปอร์เซ็นต์ดับก็จะสูงหน่อย คันนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อคนที่หัดขับใหม่ๆหรืออะไรเงี้ย เพราะมันทำมาเพื่อ ดับเบิลยู อาร์ ซี จริงๆอะไรเงี้ย คนที่ขับรถคันนี้ก็น่าจะชอบใน racing ในการขับรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำทำประมาณเนี้ยทำให้คนขับสนุกอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงศูนย์ถึงร้อยเดี๋ยวเราจะมาลอง launch ให้ดูนะครับ คือทางโรงงานเนี่ยเขาเคลมมาว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ใช้เวลาอยู่ ห้าจุดสอง วิ รู้สึกว่าน่าจะออกในโหมด track แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลอง launch อยู่ แต่คันนี้เราจะ launch แบบในโหมดสปอร์ต
โอเคค่ะทุกคนรัดเข็มขัดให้แน่น
อ่ะโอเค
เพราะว่ามันจะออกตัวแรงมาก
คือคันนี้ออกตัวค่อนข้างแรงมันขับสี่คันนี้เราจะออกตัวประมาณเลี้ยงรอบประมาณ ห้าหกพัน รอบแล้วกัน อยากจะปล่อยให้ล้อมันฟรีบ้างนี่ปิด traction control หมดเลย ปิดทุกอย่างหมดเลยนะครับรถก็ เลี้ยงรอบไปขึ้นไปประมาณ ห้าพัน หกพัน รอบแล้วกัน อ่า โอเค
<laughs>
<laughs>
สับเกียร์สับเกียร์
สับเกียร์สับเกียร์ subscribe <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยที่ออกก็เห็นเลยว่าปุ๊บมีล้อมีฟรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
อีกรอบดีกว่า
อ่ะ
<laughs>
ประมาณเจ็ดรอบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ
เพื่อนๆคิดยังไงกับรถคันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเท่านี้แหละ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ episode หน้าเราจะทำ vlog ไปไหน หรือว่าจะรีวิวอะไรก็ติดตามชมนะครับ ฝาก subscribe ด้วย เดี๋ยวรีบเอารถเก็บละฝนจะตก บ๊ายบาย วู้